สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ พบกับรายการคิดเพื่อชาติกับผมพิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตรครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ วัตถุประสงค์ของรายการคิดเพื่อชาติก็เพื่อ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติครับ โดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รุ่นที่ หกสิบสาม ครับ อีกทั้งรายการคิดเพื่อชาติยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN สอง ครับ เมื่อ คิดเพื่อชาติตอนที่แล้วครับ เกี่ยวกับเรื่อง โฟร์คิง ครับ แต่ว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกครับ วันนี้เราได้รับเกียรติรับเชิญจาก คุณพุฒิพงษ์นาคทองและคุณฐณะวัฒน์ ธรรมปรีชาพงศ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อความเป็นกันเอง อยากจะเรียกชื่อเล่นเลย ทอม
ครับ
น้องพุทธครับ ทอมนี่ก็คือทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ ส่วนน้องพุทธก็คือ ผู้กำกับ
ครับ
สองคนนี้มาเจอกันได้ไงครับ
คือจริงๆแล้วเราทำงานด้วยกันอยู่กับที่พี่ต้อมยุทธเลิศอะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับตอนนั้นทอมก็พุทธพุทธเข้ามาทำก่อนนะเนาะทอมทอมเข้ามาทีหลัง
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็น้องเขาก็มีพูดถึงเรื่องโปรเจกต์
ครับ
อยู่
ก็คือเรียกว่าอย่างคราวที่แล้วเนี่ยคุยกับน้องพุทธในเรื่องของโปรเจกต์ โฟร์คิงส์ วิ่งหา นายทุนนะครับ คือบริษัทที่จะให้ทุนสร้างหนังเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับ หรือปีกี่ปี
ใช้เวลาวิ่งเริ่มหานายทุนน่าจะประมาณ หก หกเจ็ด ปีเต็มๆครับ
โอ้โห
ครับ
เจ็ดปีนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาในการวิ่งหาความฝันตัวเองเนี่ยคือมันต้องมีทุนขับเคลื่อน เจ็ด ปี กับเงินทุนก้อนแรก สี่หมื่นห้าพัน ที่ลงทุนไปก่อนทำคลิป
ครับ
ไปก่อนนะครับ
ครับ
เอ่อ ไม่ท้อ แล้วก็ในที่สุดก็ได้ ได้ทุน
ครับ
จาก จากค่ายอะไรครับ
อ่า เนรมิตหนังฟิล์มครับ
อืม ครับผมเขาติดต่อยังไงครับ
ครับ
เขาติดต่อกลับมายังไง
มาทางในเพจครับ inbox ในเพจเลยครับ ครับ
วันนั้นเนี่ยที่น้องพุทธเช็คเพจเนี่ยแล้วเจอข้อความเนี่ยทางนั้นเขาเขียนว่ายังไงครับ
ครับ อ่า เหมือนกับสนใจอะครับ อยากจะทำโปรเจกต์เนี้ยครับ อยากจะ อ่า ดันโปรเจกต์นี้ต่อครับ
อืม
ครับ
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเฮ้ยล้อเล่นกันหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ คิดว่าล้อเล่นกันหรือเปล่าอย่างนี้เลยครับ
อ่า
ผมยังคิดอยู่ในใจว่าใครจะมา กล้าทำหนังที่ทุกค่ายการันตีว่าใครจะดูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จะขายใคร
อืม
เด็กอาชีวะไม่มาดูหนังสไตล์นี้มัน มันตายไปจากวงการภาพยนตร์แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ขอทวนนิดนึงนะครับ จากตอนที่แล้วครับ
ครับ
คือน้องพุทธเนี่ย คือเรียนจบออกมาแล้วก็อยากจะทำงานก็คือสร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ย
ครับ
เขียนโปรเจกต์
ครับ
หนังอาชีวะชื่อ โฟร์คิง โฟร์คิง ก็คือเรื่องของโรงเรียนอะไรบ้างครับ
อ่า มีอินทระครับ
ครับ
อ่า เทคโนโลยีประชาชนครับ กนกอาชีวะ แล้วก็ช่างกลบูรณพลครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของสี่โรงเรียนนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นภาพยนตร์โดยการที่ควักเงินส่วนตัวเนี่ย
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน เนี่ย สำหรับเด็กอายุ ยี่สิบ กว่านี่เยอะนะฮะ
ครับ
ลงทุนโดยที่ไม่คิดว่าจะได้คืนหรือเปล่าหรือไม่ได้คืนยังไม่รู้นะ
ครับ
ลงทุนทำคลิปไปก่อน แล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube
ครับ
เจ็ด ปีครับคุณผู้ชมครับ จนกระทั่งมีบริษัทหนังตอบรับมาก่อนหน้าที่จะบริษัทตอบรับเนี่ยเสนอกี่บริษัทครับ
เข้าไปเกือบทุกที่เลยครับ
ทุก แทบทุกบริษัทแล้วครับ
อืมครับ
ครับ
เจ็ด ปี
ครับ
อันนี้ครับผมว่าอยากให้คลิปนี้เป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับ เอ่อ คุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับทาง ทางคุณทอมเนี่ย
ครับ
ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพการสร้างภาพยนตร์หรือความพยายามในการทำโครงการอื่นเนี่ย ความฝันเนี่ยขอให้คุณมุ่งมั่นกับมัน
ครับ
ค่ะ
สำเร็จแล้วก็จากนั้นเนี่ยโทรกลับไปเลยว่านัดกันยังไงครับ ถึงไปที่บริษัท
ก็ตอนแรกก็เหมือนกับนัดกินกาแฟกันก่อนครับ
ครับ
ผมก็ยังถามกลับเลยว่า อ่า ทำไมถึงอยากทำหนังเรื่องนี้
อืม
อ่า ซึ่งเหตุผลที่เขาให้มาครับ มันเหมือนกับว่าเรา เราเจอรักแท้แล้วครับ เขาบอกว่าเขาอยากเห็นหนังแนวเนี้ยกลับมาอีกครั้ง
อืม
เพราะว่าหนังแนวเนี้ยมัน มันหายไปนานแล้ว
อืม
ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นแบบเนี่ยแหละรักแท้เรามาแล้วครับ
อืม
จากที่เราอกหักมาหลายรอบแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
เมื่อตอนที่แล้วเราคุยนะครับว่า
ครับ
น้องพุทธเนี่ยวิ่งเสนอค่าย ค่ายหนังทุกค่ายเลย
ครับ
แล้วความรู้สึกที่เขาตอบปฏิเสธมาเนี่ย น้องพุทธบอกว่าโอ้โหผมเหมือนคนอกหักครับพี่ผิดหวังในความรักแต่ก็กลับมาเลียแผลใจ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปใหม่อีก
ครับผม ครับใช่ครับ
จนกระทั่งมาเจอ แล้วพอทางค่ายเนี่ยทำสัญญาเอาละลงมือทำได้แล้วก็ทางน้องท็อปนี่ก็มาร่วมกันตั้งแต่นั้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ววิธีการบริหารเงินครับได้ได้งบมาเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ ในฐานะที่น้องทอมเป็นโปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์ก็คือเป็นเหมือนกับคนที่จะคอยดูแลค่าใช้จ่ายระหว่างการถ่ายทำเนี่ย ต้องวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆมันมันก็วางผมก็จะวางแผนล่วงหน้าหมดเลยตั้งแต่ก่อนถ่ายทำอะครับ
ครับ ครับ
ว่าแบบอ่ะเรามีเงินอยู่เท่านี้เราจะถ่ายหนังได้ประมาณ
อืม
กี่วัน
ครับ
แล้วเราจะในแต่ละวันเราจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่
อืม
อย่างนั้นนะครับก็ต้องวางผมก็วางไปจนจบเลยทีเดียว
ครับ อ่ะ ผมกลับไปเรื่องฉากไหนที่ใช้ทุนมากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้
ฉากคอนเสิร์ตครับตอน
คอนเสิร์ตเลยครับครับ
โอ้โห
ท้าย
ครับ
ครับ
เอ่อที่เป็นเอ่อคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟอะครับ
ครับผม
ครับ
คอนเสิร์ตช็อตชาติช็อกที่มี
อ่าครับ
ครับ
ที่มีหินเหล็กไฟ จริงๆแล้วเนี่ยช็อตชาติช็อกเนี่ยก็คือมีพี่เสือธนพลอินทฤทธิ์
ฮะ
มีร็อกอัมพันธ์ก็คือมีพี่เป้ไฮร็อกก็ผมนี่แหละครับ อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่เราเข้าใจนะครับก็คือเดี๋ยวภาคสองเนี่ยอย่าลืมนะ
ครับ
ครับ
พี่ๆณปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงสภาพไปเยอะ
ครับ
ครับ
แต่หินเหล็กไฟโดยพี่โปเนี่ยคิดว่ายังอยู่ในสภาพใกล้เคียง
ครับ
สภาพเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยคอนเสิร์ตช็อตชาติช็อกเนี่ยอ
ฮะ
ครับ
ย่างผมนี่ก็คือตัดผมสั้นแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นแล้ว พอบอกได้ครับว่าวันนั้นเนี่ยใช้งบไปเท่าไหร่ครับ ซีเดียวเนี่ยครับ
ก็น่าจะสองล้านกว่าครับ
สองล้าน
ครับ
นะครับนี่แหละครับถึงบอกว่าทำไมเราถึงต้องไปให้กำลังใจไปต้องไปดูที่โรงภาพยนตร์นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับคือความทุ่มเทแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจะประหยัดงบก็ได้แต่ถามว่าอรรถรสมันไม่ใช่ใ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ช่ไหมครับ ความละเอียดก็คือทุกอย่างเนี่ยคือมันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนักแสดงประกอบฉากเวทีคอนเสิร์ตแสงสีเสียง
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
เถียงกันไหมครับว่าเฮ้ยจะมีฉากนี้ดีไหม
มีครับ
กับสองล้านเนี่ย
จริงๆก็มีมีเถียงกันนิดนึงว่าแบบ
ครับ ครับ
ครับ
เอ้ยเราต้องใช้คนเยอะแค่ไหนอะไรยังไงเราเราจะ save แบบไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ตอนแรกก็ยังมีคุยกันว่าหรือเราจะใช้สต็อก
อืม
ก็คือใช้ใช้ใช้
ใช้ footage เก่า
เหตุการณ์เดิมอ๋อ
ครับ
มาใช้ประกอบแล้วสลับแต่ก็
ครับผม อืม
สุดท้ายมันก็สรุปกันว่าแบบถ้าเราเอาเขามาจริงอ่ะมันก็คือมันคือของจริงอ่ะครับ
อืม
ครับ
เราเราก็เหมือนเราไม่ได้โกหกคนดู
อืม
อืม
เออต่อให้สภาพพี่ๆเขาอาจจะไม่ได้เหมือนเมื่อสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
แต่ความรู้สึกว่าแบบเราเอาเขามาจริงๆมากกว่า
อืม
ครับ
ก็เลยเลยยอมตรงนั้น
อย่าง
ครับ
ครับก็อย่างภาพที่พี่ได้เห็นเนี่ยอย่างภาพที่น้องๆชูเสื้อ
ฮะ
ในฐานะที่เราอยู่ในคอนเสิร์ตนั้นด้วยเราก็เห็นว่าอ๋อ
ครับ
ทุกโรงเรียนเขาก็ต้องจะชูเสื้อ
ครับ
ครับ
เป็นเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นความภูมิใจของน้องๆในในวัยนั้นในช่วงนั้นจริงๆซึ่งซึ่งเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็ในคิวในวันนี้เนี่ยก็คือเอ่อมีพี่เสือธนพลเล่นก่อนแล้วก็พี่เป้แล้วก็พี่
ครับ
พอพี่เสร็จปุ๊บก็จะเป็นหินเหล็กไฟ
ครับ
พอหินเหล็กไฟปุ๊บเสร็จปุ๊บน่าจะไม่เกินห้าเพลงอะครับปรากฏว่าสถานการณ์ลุกลามแล้วก็คอนเสิร์ตเล่นไม่จบแล้วก็พี่โป่งเองก็ถ้าสังเกตเนี่ยในวันนั้นเนี่ยพี่โป่งแกจะร้องไห้
ครับ
อืม
ร้องไห้ก็คืออาจจะเสียใจอ่ะคอนเสิร์ตไม่จบแล้วก็มีเหตุการณ์ณวันนั้นก็คือคอนเสิร์ตก็เลยไม่ได้เล่นไม่จบในวันนั้นซึ่งอยากจะเล่าเพิ่มเติมให้น้องๆได้ฟัง
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยทางทีมงานที่จัดงานนะครับก็คือดูแลทุกอย่างในเรื่องของการตรวจบัตรเข้าชมตามตัวที่เขาค้นแบบไม่มีใครเอาเอาของเข้าไปในรายการในคอนเสิร์ตเลยคือไม่มีการเอาอาวุธเข้าไปได้เลย
อืม
อืม
ใช่ไหมครับแต่แต่สุดท้ายสิ่งที่เรามองข้ามไปก็คือน้องๆในวันนั้นก็คือเขาใช้เชือกอะครับเชือกผูกของเนี่ยผ่านอัฒจันทร์แล้วก็ดึงขึ้นไป
อื้อฮือ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบเล่าให้ฟังก็คือเป็นเป็น
ครับ
เป็นเป็นความทรงจำที่เราเราได้เห็นมานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเอ่อ consequence หรือผลกระทบเนี่ยมันก็ส่งมาถึงอย่างอย่างพุทธเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเรียนปใช่ไหมฮะ
อ่า ประมาณ ป. ส ป. ป. สี่ ป. ห้า ครับ
ปสี่ปห้าแล้วก็ทอมก็
ครับ
ผมน่าจะอยู่ประมาณมปลายอะครับ
มปลายอ่าพี่ก็ยี่สิบกว่านะตอนนั้นนะครับแล้ววันนี้เราเกิดภาพยนตร์เรื่อง
ฮะ
โฟร์คิง ขึ้นมาซึ่งเราได้เห็นปรากฏการณ์แล้ว
ครับ
รายได้ทะลุหนึ่งร้อยล้านเอ่อกำลังทะยานเข้าสู่สองร้อยล้านแล้ววันนี้เท่าที่รู้มาก็คือพอรายได้ขนาดนี้โดยแผนเนี่ยก็คือวางไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะต้องมีภาคสอง
จริง จริงๆอะครับ ยังเราไม่ได้คิดกันตอนแรกครับที่ทำมาคือคุยกับพี่ทอมไว้ว่าหนังเรื่องนี้ครับเราเราไม่ได้แบบตั้งความหวังสูงถึงขนาดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้เลยครับพี่พี่เจี๊ยบครับคือผมกับพี่ทอมก็คุยกันว่าเราขอแค่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะเล่าและทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็ทำเหมือนทุกวันเหมือนวันสุดท้ายที่เราจะได้ออกกองเราคิดอย่างนี้มาตลอดเลยครับแล้วพอพอวันสุดท้ายวันนั้นที่เราถ่ายกันปุ๊บ
อืม
อืม
เราก็ตัดสินใจว่าเราลองแหย่เราลองเราลองห้อย
ทำทำไว้อะไรอย่างเงี้ยทำ
ครับ
ครับ
ฉากตอนท้ายเอาไว้
ครับเหมือน
ว่าแบบเผื่อถ้ามันมีโอกาส
ถ้ามีจริงๆไง
ครับ
ครับตอนนั้นแต่จริงๆคือตอนนั้นเรายังไม่รู้อะไรเลย
ใช่ไหมฮะนี่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือเรายังแค่คิดว่าโอ๊ยหนังเราเนี่ยที่เราเดินไปขายค่ายแล้วถูกปฏิเสธมาขนาดเนี้ยถ้าเราได้สามสิบล้านเราได้ห้าสิบล้านนี่เราหล่อแล้วเราพอใจแล้ว
ครับครับ
อืม
ไม่ไม่เคยมองว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแล้วตอนนี้นะครับคือโอเคในประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างเกินคาดแล้วก็ของดีอ่ะ
ครับ
ความตั้งใจแล้วเราก็ขอชื่นชมนะครับถึงความสำเร็จแล้วก็แล้วก็ทีมงานของ โฟร์คิง เนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ไม่ว่าจะทำภาพยนตร์หรือจะทำงานในด้านอื่นเนี่ยผมว่าใช้แนวคิดของของทีมงานของน้องๆทั้งสองท่านเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้เลยก็คือเราอย่าทิ้งความฝันของเรา
ครับใช่ครับ
นะครับลงมือทำ
ครับ
อย่างคือต้องคิดว่าได้อะคิดว่าได้คุณจะได้อะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วในการคัดเลือกตัวแสดงเนี่ยครับอย่างในฐานะโปรดิวเซอร์เนี่ยครับวางใครไว้บ้างแล้วก็ในเรื่องของค่าตัวในแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่เท่ากันอยู่แล้วถูกไหมฮะก็ต้องมามาเกลี่ยให้แบบให้อยู่ในงบด้วย
ครับ
วางแผนยังไงครับเรื่องนี้
ก็จริงๆตอนแรกมันมันมีตัวยืนไว้อยู่แล้วก็คือเป้อารักษ์
ครับ
ซึ่งตอนนั้นพุทธกับเป้เขาดิวกันมาตั้งแต่สมัยถ่ายรักสามเศร้า
ครับ ครับ
ดิวล่วงหน้ามาเลย
ครับ
ครับ
แล้วเป้เขาก็ตอนหลังมาอ่านบทอีกทีเขาก็ยังชอบและก็ยังอยากเล่นอยู่
อืม
มันก็แบบอ่ะมีเป้เป็นตัวยืนอยู่แล้วมีโจ๊ก
ครับ
ที่เป็นตัวยืนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบเฮ้ยตอนนี้เรามีนักแสดงที่มันมีชื่อเสียงพอสมควรไว้ละ
อืมครับ ครับ
เราก็ต้องหาที่มันลดหลั่นกันไปบ้าง
ครับ
มีทั้งมีชื่อแล้วก็เป็นเป็นคนใหม่ๆเข้ามาสลับกันไม่งั้นค่าใช้จ่ายก็คง
ครับ
ครับ
ไม่น่าจะพอ
ยี่สิบเจ็ดล้านนี่คือใช้กันแบบ
ครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบ
นะฮะ
ล้านโอ้โหนะครับถือว่าเยอะนะครับสำหรับภาพยนตร์ไทยนะครับ
ครับ ครับ
อืมใช่ก็ก็ก็เยอะอะครับในในยุคหลังๆอะนะ
ครับ ครับครับ
ครับ
อ่าฮะแต่ว่าทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่พอก็ไม่รู้
ครับเพราะว่าเรา
เป็นเป็นเป็นธรรมชาติของคนทำหนังอยู่แล้วฮะ
ด้วยความ ครับ
ครับ
ต้องต้องทำให้แบบดีที่สุด
ครับ
โอ้โหคือผมมองว่าเดี๋ยว มีโอกาสเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเห็นคลิปในในในเบื้องหลังการถ่ายทำได้ได้มากกว่านี้ก็จะดี
เบื้องหลังครับ
แล้วก็
ครับ
เอ่อในการเขียนบทนี่ครับ
ครับ
แก้กันกี่รอบครับ
อ่า หนังเรื่องนี้ครับผมแก้มา เก้าเก้า
เก้ารอบ
เก้า ดาบครับ เก้าร่างครับ
อืมครับ
ครับ ไอ้ทุก ๆ ครั้งที่แก้ก็คือ อ่า ทุกครั้งที่เวลาผมอกหักมาแต่ละครั้งอะครับ ผมก็จะนำสิ่งที่
คอมเมนต์
คอมเมนต์ของแต่ละค่ายครับ มาปรึกษาพี่ทอม มาปรึกษาทีมงาน แล้วเราก็แก้ แก้ แก้ แก้มาเรื่อยๆครับ จน จนพา พอมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เราก็ได้บทที่นิ่งแล้ว
อืม
แต่ก็ยังไม่มีใคร เอาอยู่ดีครับ
อืม
ครับ
ก็
ครับ
คลิปแรกที่อัปโหลดขึ้น YouTube ตอนนั้นที่เป็นเหมือนกับตัวอย่างในการทำภาพยนตร์เนี่ยเหมือนกับ
ครับ
เอ่อทีมงานสร้างหนังของต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาจะขอทุนจากนายทุนเนี่ยครับก็คือเขาจะสร้างภาพยนตร์ตัวอย่าง
ครับ
Mood and Tone เนี่ย
ครับ ครับ
ลงทุนเองก่อน อย่างที่น้องพุทธลงทุนไปเนี่ย
ครับ ครับ
สี่หมื่นห้าพันเนี่ยเพื่อที่จะให้นายทุนได้ดู
ครับ
นะครับ แล้วก็ใครเป็นคนคิดประโยคนี้ครับ กูไม่พลาดแน่ช็อตช็อตช็อกแล้วคอนเสิร์ต
ผม
พุทธครับ
โอ้โห อันนี้ดูแล้วมันแบบในฐานะเออมัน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 เตะหูเตะตาดีนะครับ แล้วผมมองว่าแบบเฮ้ย คือมันชวนติดตามอะ
ฮะ
ครับ
มันชวนติดตามไปถึงแบบเอ่อเนื้อเรื่องอะแล้วก็โดย acting ของนักแสดงคนนั้นนะครับ ต้นแบบเนี่ยโอ้โหหน้าเขากวนมากนะนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็แบบเอ่ยคำนี้มาในฐานะที่แบบเราอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยเนี่ยในคอนเสิร์ตช็อตช็อกในคุยกับพี่โป่งเฮ้ยโอ้น่าสนใจมากเลย
ครับ ครับ
แล้วก็คือก็คอยตามข่าวตลอดในใจเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยคงแผ่วไปแล้วมั้งหรือแบบน้องเขาอาจจะไม่ทำแล้วสุดท้ายแล้วได้ข่าวดีก็คือประกาศสร้างเป็นภาพยนตร์
ครับ
ณวันที่บริษัทเนรมิต
เนรมิตหนังฟิล์ม
ครับ
เนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยเขาเซ็นสัญญาและจ่ายเช็คก้อนแรกให้เราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างวันนั้น
ครับ
ดีใจครับ
ก็ดีใจอะครับมันก็
อันนั้นครับดีใจครับ
ครับ
คือเฮ้ยเราเราได้ทำมันจริงๆแล้วนะ
อืม
ครับ
อืมหลังจากที่มันพยายามกันมานานมาก
ครับ ครับเจ็ดปีนะครับ
ครับ
อืม
โอ้โหยาวนานนะครับ
นานขนาดที่มีอยู่วันหนึ่งทอมยังเคยบอกพุทธเขียนบทเรื่องอื่นกันเถอะ
ครับ
อืม
อืมไม่น่าจะมีใครเอาแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
นะครับผมนี่พี่พี่ฟังแล้วพี่ขนลุกเลยแล้วก็
อืม
มองว่าอย่างสามารถเอาแนวคิดของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยไปปรับใช้กับกับเรื่องการเรื่องงานในในด้านอื่นได้หมดหรือแม้กระทั่งเรื่องการเรียนในอย่างเพลงที่พี่เขียนให้ในในตอนต้นนะครับก็คือเป็นความรู้สึกของเราก็คือเป็นนักดนตรีคนหนึ่งที่อยู่ในงานช็อตช็อกก็คือเอ่อเราเห็นความรู้สึกถึงเด็กน้องๆในวันนั้นคือกระโดดทั้งสนามนะฮะกระโดดจนแบบแผ่นดินสะเทือนนะกล้องนี่ไหวเลยอย่างเพลงไปตามดวงอะช็อตช็อกเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อืม
โอ้โหแผ่นดินสะเทือนเลยแล้วก็น้องก็ชูเสื้อชูอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอ่อ อีกเรื่องนึงที่แบบความประทับใจพี่นะ วันที่ซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็กระแสคือแบบโอ้โห คือตั๋วขายหมด แล้วก็มีคือคนเยอะเกินล้นสนามนะครับ แล้วก็ไปซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จ พี่ก็กลับบ้านพี่บอกแม่ แม่ วันนี้เจ๊ไปซ้อมคอนเสิร์ตมานะ โอ้โห เวทีใหญ่มากเลย แล้วก็คอนเสิร์ตช็อตช็อคครั้งสุดท้ายเนี่ย ปรับพัฒนามาจากครั้งก่อน ก็คือครั้งก่อนคือ เอ่อ เสืออำพันธ์ ก็คือมีล็อกอำพันธ์กับเสือธนพล ปรากฏว่าสนามใหญ่ครับ แต่ว่าเครื่องเสียง พี เอ ไม่เพียงพอ มันเลยเหมือนกับ มันไม่กระหึ่มอ่ะ ก็เลยปรับจากปีที่แล้วครับ
ครับ
เสืออำพันธ์เนี่ยมาครั้งสุดท้ายก็คือ เนี่ยที่อยู่ในภาพยนตร์เนี่ยคือ
ครับ
พี เอ เต็มที่
ครับ
คือดังตั้งแต่แบบข้างหลังยัง ยังสะเทือนหน้าอกอะครับ ก็คือสุดๆอะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วเล่าให้แม่ฟัง เชื่อไหมครับ แม่พี่แอบมาดู
ครับ
ผมบอกว่าพี่บอกแม่อย่ามาดูนะ วัยรุ่นเยอะ อ่าแม่ไม่ไปหรอกสุดท้ายครับ คุณผู้ชมครับ แม่ผมครับ แอบมาดูครับ แล้วก็มาบอกเราตอนหลังแบบโอ้โห ก็คือ เราก็เป็นห่วงแม่แต่แม่บอกว่าคือเป็นความฝันของแม่ครับ อยากเห็นเราเป็นนักดนตรีครับ
อืม
แล้วก็วันนั้นก็คือโหจำได้เลยก็คือจสร้อยรายงานคือถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ แล้วก็ส่งผลถึงวันเนี้ยอยากจะถามว่าผลตอบรับออกมาดีอย่างเงี้ย เอ่อ ในเรื่องของปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ย ภาพยนตร์เรื่อง โฟร์คิง เนี่ยจะเป็นวัคซีนอีกเข็มนึงใช่ไหมที่จะหยุดยั้งแล้วให้เด็กเนี่ยน้องๆเนี่ยเข้าใจถึงว่าเฮ้ยนักเลงเก่าเนี่ยเขาเคยเล่ามาแล้วเนี่ยจะไม่ทำเรื่องนี้คือบทเรียนที่ดี อยากให้พูดถึงปรากฏการณ์ที่เราได้รับมาจากจากที่น้องๆได้ได้ชมภาพยนตร์นะครับ
จริงๆมันก็เป็นสิ่งแรกที่เราหวังไว้อยู่แล้วว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะบอกอะไรกับเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆได้บ้าง
ครับ ครับ
คือไอ้ที่นักเรียนมันตีกันอย่างเงี้ยมันก็มีมาตลอด
อืม
เราก็เคยเราก็แค่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าหนังเราทำให้มันลดลงได้
อืม
สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
อืม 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 พุทธเองก็คือจบจากอาชีวะมา
ครับผม
แล้วก็มันพอดีกับเนื้อเพลงที่พี่เขียนพอดีไง
ครับ
เรียนจบออกไป แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีให้กับโลกได้จดจำวันนี้ น้องทั้งสองคนก็คือได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ
ครับ
โลกได้จดจำแล้ววันนี้ เริ่มต้นจากในเมืองไทยก่อน ตอนนี้ตลาดหนังต่างประเทศติดต่อเข้ามา เข้ามา เข้ามาบ้างหรือยังครับ
มีพูดเห็นมี
ก็เห็นว่าเริ่มมีมาบ้างแล้วครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้น่าจะเป็นประเทศใกล้ๆก่อนนะเนาะช่วงแรกๆ
ครับ
ครับผม อยากให้บอกเหตุผลว่าทำไมต้องไปดูภาพยนตร์เรื่อง โฟร์คิง ครับ เริ่มจากน้องทอมก่อนครับ
เอ่อทำไมถึงต้องไปดู
อ่า
อยากอยากให้ลองไปดูอะครับ เพราะว่า มันเป็นความตั้งใจที่เราอยากจะ ถ่ายทอดหลายๆอย่างออกไป อ่า นั่นแหละครับ ลองไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ
น้องพุทธครับ
ก็ผมอยากให้ลองคิดดูอย่างเงี้ยครับ ภาพยนตร์ที่เป็นสไตล์เนี้ยครับ มัน มันถูกลืมจากวงการภาพยนตร์ไทยเราไปนานมากๆครับ ต่ำๆเลยต้องมี สิบ ปี แล้วก็ มัน มันสามารถบอกอะไรหลายๆอย่าง กับเรื่องราวชีวิตความผิดพลาด ที่มันจะมีผลกระทบตามมาในอนาคตนะครับ ซึ่งคือ คือผมเชื่อว่า เจ็ดแปด ปีที่ผมเดินขายมาครับ ที่นายทุนไม่เอาอาจจะเป็นเพราะว่า ภาพลักษณ์ของเด็กอาชีวะที่ดูแย่
อืม
อันนี้มันก็คือเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งที่มันไอ้นะครับ
ครับ
แล้วตัวหนังนะครับ ผมก็อยากจะให้น้องๆทุกคน หรือ หรือ อ่า ถ้าเกิดเราพูดในมุมแบบบันเทิงเลยครับ อยากให้ อ่า พี่ พี่ๆน้องๆแบบ ได้ดูว่าหนังภาพยนตร์แนวเนี้ยครับมันหายไปนานแล้วอยากให้กลับเข้าไป
อืม
และอยาก ผมอยากให้เห็นบรรยากาศแบบ หนังไทยกลับมาเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ผมสมัยผมเด็กๆ
ครับ
แล้วก็เราไปดูโลกทั้งใบแล้วคนเต็มโรงแล้วออกมาปุ๊บเรามา
ครับ
ยัง ยังมีมาพูดคุยยังมานั่งกินอะไรเงี้ยครับ ผมอยากให้แบบ เปิดใจกับหนังสไตล์นี้ แล้วก็อยากให้ทุกคน รักหนังไทยแล้วก็กลับมา อุดหนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอะครับ
ครับแล้วก็สิ่งที่น้องๆทั้งสอง
ครับ
คนพูดเนี่ยก็คือวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
เอ่อ การตอบรับของ ของ ของแฟนภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ เอ่อ น้องๆที่เรียนอาชีวะ ผมเห็นถึงปรากฏการณ์อย่างเช่น เอ่อ เวลาน้องๆเข้าไปดูเขาก็โพสต์เข้าไปใน
ครับ
YouTube คือไปดูเป็นกลุ่มด้วย แล้วก็ได้เห็นภาพถึง
ครับ
เอ่อ น้องๆต่างสถาบันเนี่ย
ครับ
พอดู โฟร์คิง ออกมาเสร็จปุ๊บออกมาถ่ายรูปคู่กัน
ครับ
จับมือกันกอดกันหน้าโรงภาพยนตร์เนี่ย ความรู้สึกอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ อยากสัมภาษณ์ทั้งสองท่าน
ดีใจครับ
อืม นะครับ
เรารู้สึกว่าเราทำสำเร็จ
นี่ครับ
อืม เพราะความคาดหวังเราก็คือนั่นแหละครับเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เรา
ใช่ครับ
หยุดเถอะหยุดหยุด
ใช่ครับ
ครับ
ทะเลาะเบาะแว้งหยุดตีกันโดยที่มันไม่มีเหตุผลอะไร
ครับ ครับ
ใช่ครับ ผมว่ามันหมดยุคแล้วด้วยครับ
แล้ว ใช่กลับมากลับมารักกัน
มันหมดยุค
และที่เซอร์ไพรส์พี่มากเลยนะครับ
ครับ
ลูกชายพี่ครับ จีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรนะครับ มาบอกผมนะครับ บอกพ่อจีเล่นเรื่องนี้ด้วยนะ รับเชิญ แต่จะรับเชิญตอนไหนเนี่ย คุณผู้ชมต้องไปดู แล้วก็เป็นเรื่องที่ ที่ ประหลาดใจสำหรับผมนะ ก็คือตัวพี่เองก็คือได้อยู่ในเหตุการณ์ช็อตช็อตช็อก
ครับ
แล้วก็ลูกชายก็อ่ะมีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยากจะฝากสำหรับ คุณผู้ชมนะครับ ที่ยังไม่ได้ดู โฟร์คิง นะครับ วันนี้ ไปสัมผัสภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตัวเองที่โรงภาพยนตร์นะครับ ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านเรียบร้อย กำลังทะยานสู่ สองร้อย ล้าน วันนี้ ผมนะครับ น้องทอม น้องพุทธนะครับ โปรดิวเซอร์ แล้วก็ผู้กำกับ ผมพิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตรต้อง ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้กับ ในดวงใจของ พี่น้องคนไทยทุกคนด้วยครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาติต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกับรายการคิดเพื่อชาติได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลแพลตฟอร์มของทางสถานีนะครับวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ